เจ้าลืมรถเทียมสี ลืมสิบตรี คนนี้เสแล้ว น้อง ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ FC แล้วก็แฟนเพลงทุกท่านนะครับที่ ยังไม่ลืมสัญญาพรนารายณ์นะครับคิดว่าทุกๆคน แล้วก็ไม่ลืมพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกๆปีนะครับจะครบรอบนะฮะกับพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกครั้งที่นี่เราก็จะมีคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่และก็ศิลปินจะมาสมทบและร่วมด้วยช่วยกันทุกครั้งไปนะครับโดยไม่มีค่าตัวกันนะครับเรียกว่าเราส่งบุญส่งทุกสิ่งทุกอย่างให้กับน้องสาวที่น่ารักนะครับคือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งที่คนเราที่ทุกๆคนให้ความรักความเมตตากับเธอมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนี้ความดังของเธอก็ยังอยู่ในอ้อมใจของมิตรเพลงตลอดเวลาโดยเฉพาะศิลปินนักร้องรุ่นหลังๆนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นแม่แบบของนักร้องรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนกันต่อไปนะครับฉะนั้นแล้วอนุรักษ์เอาไว้เถอะผลงานของลูกทุ่งเรานะครับไม่มีวันตาย เราก็เป็นคนลูกทุ่งเป็นคนชนบทของเรารักกันแล้วก็ให้ความสนับสนุนกันตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนเพลงเป็นผู้ให้มานะครับผมสัญญาพรนารายณ์ก็ขออวยพรให้มิตรเพลงทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาดังใจนึกรักและคิดถึงแฟนเพลงทุกท่านด้วยความจริงจากใจของสัญญาพรนารายณ์สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม
เยี่ยม
มีงานเล็กงานใหญ่งานรื่นเริงงานบันเทิงทั่วไป ก็อย่าลืมครับศิลปินคุณภาพยังเนียบยังเฉียบเหมือนเดิมสัญญาพรนารายณ์นะก็ ท่านเห็นอยู่แล้วนะครับว่าฝีมือขนาดไหนวันนี้ก็ร้องน้อยๆเพราะนักร้องมีเยอะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและแฟนเพลงที่รักทั้งหลายในขณะนี้บริเวณวัดทับกระดานกำลังมีความสุขใจกับกลุ่มศิลปินหลากหลายทุกค่ายเพลงรวมใจกันมารำลึก30 ปีในการจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์วันนี้ขอบคุณสื่อมวลชนหลายๆช่องนะเอ่ยมาคงไม่ครบนะขอบคุณ น้องศักดิ์แสงเพชรมาเก็บรายละเอียดเบื้องหลังนะครับสื่อบันเทิงของลูกทุ่งเราจะยืนหยัดเพื่อข่าวสารเหล่านี้ให้พี่น้องได้ทราบกันตลอดเวลานะครับครับลำดับตอนนี้พาท่านมาพบกับ หัวหน้าอดีตหัวหน้าเก่าผมนะครับเป็นนักร้องหลานสาวที่อยู่ในใจของท่านร้องเพลงสนุกร้องเพลงหวานก็แจ๋วตลอดกาลครับเป็นศิลปินคุณภาพ ยุ้ยญาติเยอะพบกับพี่น้องท่านทั้งหลายครับ
นึกไว้ทุกนาที
เอาปรบมือให้หลานยุ้ยหน่อยครับ
แล้วคงไม่มาคิดว่าเท่านั้นละเขาแรงนายเหมือนนั่งหลังควายไปเคี้ยวเกียยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเรื่องกันกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็เลยสาวชาวนาคนซื่อชื่อหลวงได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงในเมืองหลวง อย่าตั้งนอนนะจะเอ่ยตัวคนซื่อชื่อหลวงคนเลยไม่รู้ว่าไม่สนนึกไว้แล้วแล้วเชียวเขาก็ดังตัวเดียวเขาไม่คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนไม่หรือใจคนพอดัง ละเออ
ขอบคุณแดนเซอร์โชว์ชุดนี้ จากเจ๊ก้อยอีสานลำเพลินครับ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาควายเท่านั้นละเขาแรงง่ายแบบนั่งหลังบายไปเคี้ยวเคียงยา นึกไว้ทุกคืนวันละเพียงเดียวเรื่องกันที่กันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็เลยสาวชาวนาคนซื่อชื่อรู้ ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงกันไม่แดงในเมืองหลวง ให้เด็กสักละนอนแล้วจะสวงคนซื่อชื่อรวงคนละรู้ว่าไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวเขาว่าได้ตัวเดียวเขาไม่คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนไม่หรือใจคนพอดังลัง
ขอบคุณในความเป็นกันเองกับน้องยุ้ยเยอะๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เพลงจบแล้วปรบมือดังๆด้วยนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่สุดเลยนะคะ
เนี่ย
ก็
เป็นไง
ตั้งแต่เป็นหัวหน้าลำวงเนี่ยหา
ไม่เป็น
ฮะ
หมวกไม่ได้เลยนะ
4S Thailand นะครับลำวงนี้แจ๋วมาก
ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยค่ะขาดหมวกไม่ได้เลยนะจุดนี้ก็สวัสดีแฟนคลับแล้วก็
อ่าฮะ อืม
แฟนเพลงทุกท่านนะคะแฟนเพลงของพี่พึ่ง
จ้ะ
ด้วย
แฟนเพลงของใครก็แล้วแต่
ของยุ้ยด้วย
ของน้องยุ้ยด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้ยุ้ยหรือว่าแม่พันหมูเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ไอ้หงามไส้
อ้าวทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
นิสัยไม่ดีเลยนะมึงเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ทำไมนะมึง
นี่
ไม่นานๆจะเจอเพื่อนก็ต้องทักทายแบบว่า
กันเองกันเอง
กันเอง
ไม่
จ้ะ
เอาอย่างนี้
กันเองอะไม่กันเองอะไม่กันเองอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไอ้หมูราชบุรี
นะ เราอยากจะรู้ว่าแฟนเพลงของยุ้ยญาติเยอะมากน้อยแค่ไหนขอเสียงหน่อยครับแฟนเพลงยุ้ย
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยเยอะอะ
ก็ยังเยอะอยู่เนาะ
ยังเยอะอยู่ยังตั้งวงได้อีกยังตั้งวงได้อีก
พอเหอะ
ครับผมอายุรับรางวัลหน่อยลูกยุ้ยมารับรางวัลหน่อย
รับรางวัล
ค่ะ
นะ
ค่านมลูกกันแล้วกัน
พานมเออใช่พูดถูกต้อง
เก็บเอาไว้
เออ
เออ
อ้าวคนไหนที่ยังไม่ให้รางวัลด้วยให้เร็วๆนะฮะแต่ท่านใดยังไม่ให้ก็ขอให้กลับบ้านมีอะไรกันแล้วกัน
ค่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ไอ้นี่พูดมีปัญหาทุกที
ขอบคุณนะคะ
นี่กลับไปกูซื้อขนมที่ไปกินมีไงมีขนม
ขอบคุณนะคะ
มีขนมไหม
ไม่ได้ค่านม
อะไรก็ไม่สำคัญแล้วล่ะเวลาเนี้ยมันก็นะเป็นไปตามสภาพนะคะ
จ้ะ
เป็นไปตามสภาพไงว่าเรา
ตามกาลเวลา
ใช่ไหมอุ้ยพี่อา
เอาตังค์ก่อนมึงเอาตังค์ก่อนด้วยเอาตังค์ก่อนด้วย
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
ขอบคุณครับฉันแฟนคลับ
เออ ครับแฟนคลับตับแข็ง
โอ้ยก็คิดถึงยุ้ยก็คิดถึงจ้ะ
จ้า
อ๋อ
เจอยุ้ยก็ต้องเจอระบบ 4S Thailand นะเจอกันนะครับ
ใช่
ขอบคุณนะพี่
ฝรั่งทานฟรีนะจ๊ะจากสนธยาฟ้าจินดา
โอ้มาบริการถึงที่
เอาอยากกินหยิบเลยอยากกินหยิบเลย
เดี๋ยวก่อนยุ้ยตั้ง เดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อน
จ้ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงของพี่พึ่ง
ครับ
ทุกท่านนะคะวันนี้ยุ้ยก็ ดีใจเนาะได้มีโอกาสมาจะเจอกันอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น <laughs> อย่างที่พูดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าหรือปีไหนๆเนาะ
ต่อไป
เพื่อนกู
เพื่อนกู <laughs> นี่กูเกลียดว่ะ เราก็จะมากัน เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ประจำทุกๆปีแต่วันไหนวันที่13เรามาแน่นอน
13มา13มาแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นวัน ยุ้ยถือว่าเป็นวันที่พี่เขาจากไง
ถูกต้อง
นะคะวันนี้
เราก็จะมา
คืนวันนี้เป็นวันที่พี่เขาจากเราไป
ครับ
ใช่
ยุ้ยก็จะยึดวันนี้
เป็นหลัก
เป็นหลัก
ถ้าพี่ความจากวันไหนผมจะยึดวันนั้นแหละ
เอานี่มึงไปคุยกันเอาเองแล้วกันอันนี้เราก็จะไม่ยุ่งนะคะณจุดๆนี้
โอ้ไอ้นี่น่าฟ้องขึ้นศาล
เอาไปละไปละ
ไปดีกว่า
มา เอาร้องเพลงต่อ
ค่ะ ใครอยากจะช่วยค่านมลูกก็ได้เลย
ไม่มีเดี๋ยวเขาไม่เชื่อแล้วขนมอ่ะ
ทำไมคะ
ลูกโตแล้ว
เอ้า
ลูกพุ่งโตแล้วค่าเทอมใครจะช่วยค่าเทอม
โอ้โห นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่าเทอมแหละ
อย่างนี้ดีกว่า
ค่าเทอม
อ่ะ ใครอยากจะช่วยค่าเทอมน้องยุ้ยก็เชิญใครอยากจะช่วยผมค่าเทอมเมียฮะ
เฮ้ย พอเหอะ มันจะดูอนาถาไปไหม
เอาพี่ยุ้ยด้านขวาค่าเทอมมาอีก
คะ
ด้านขวา
ขอบคุณ
แล้ว
อ่ะดนตรีมาเลย
ค่ะ ฟังเพลงสนุกสนุกกันต่อนะคะเพราะว่ายังมีนักร้องแล้วก็ยังมีความสนุกกันต่อเนาะ
เชิญครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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  เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามา หากว่าคุณรักกับดวงใจปองแต่คุณวันมองฉันก็ขอเธอใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักสาวก็เฝ้าไว้ลูกพรนาถ้าจะให้หวานพออยากให้ทุกทานไหวขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามา มาก็น่าลุ้นหุ่นก็จริงแจ๋วเชื่อละแมวนอนละในกุฏิให้คนมีแผลพูดมาพลาวนึงอีกสักทีเมื่อใดจะได้ไหมก็จะรักเขาเขาจะมองตา ไม่อยากจะว่าเขาไว้ไม่ขาสั่นเกิดมาเป็นชายหากอายกัน โอ้ยเซ็กซี่ ไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิ หล่อจัง หล่อจริง ผู้ใครนั่นนิ่งเป็นบ้า นี่ขมองสตา หากจะตั้งสีว่า ใจหายวับ เท่จริง บึกบึน หน้าเยือเพราะแค่ละขนาด ดูท่าทางสุภาพ สวยไม่อยากสา ยิ่งยากซึ่งไม่เรา ห่วงแผนกล้ามเป็นมัดมัด น่าจะกัดแขนเล่นเบาเบาหน้ากระซิกเบียดกายกระแส ระวังมือแม่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เขาใจจังเลย หล่อจัง ว่าแฟน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ว่างามสามชายโจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกิดคุยด้วย ห่วงแผนกล้ามเป็นมันมันหุ่นน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบาหน้ากระซิกมันเบียดกายกระแส ระวังมือแม่ห้วยบนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เขาใจจังเลย หล่อจัง มาแทน นี่แฟนของใครกันเอ่ย หน้าของงามสามเชย โสดไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเคยคุยด้วย หล่อจัง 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 หล่อจริง อุ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะจริงๆแล้วอ่ะยุ้ยคิดว่าจะร้องเพลงโลกของผู้หญิงสักเพลงหนึ่งเพียงแต่ว่า นักร้องก็เยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยคิวให้ น้องๆได้แจ้งเกิดกันเนาะเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ นะครับยุ้ยญาติเยอะของเรานะครับ ศิลปินท่านต่อไป นะฮะ ก็จะเป็นน้องสาวนะครับ ของแม่พึ่งเลยนะครับคนนี้ที่ดูแลทั้งหมดเลย
ขอบคุณนะ
นะครับ
ผมก็ไปคุยกับเพื่อนรักหลายๆท่านเพราะศิลปินด้านหลังเยอะ
นะฮะ
เพราะนั้นท่านมีเกียรติที่เคารพและท่านที่รักทั้งหลายความสุขใจของเราวันนี้ล้นหลามแน่นอน นะ ตกใจ วันนี้ขอบคุณแดนเซอร์ นะเยอะแยะมากมายน่าจะเป็น10 ทีม
ครับ
ที่ได้เห็นความอลังการหลากหลายแต่ละชุดนี้ไม่ใช่ชุดเดียวสองชุดนะไปเปลี่ยนมาใหม่ไม่ใช่
จากคุณก้อย
เขามากัน อะไรสวนอีสานลำเพลินนั่นแหละ
อีสานลำเพลินนุ่นประบูล
นะก็ขอบคุณครับทุกท่านทุกคน ที่ได้นำแดนเซอร์มา
นะฮะ
ร่วมในวันนี้ครับมีความสุขใจวันนี้เห็นความสุขอย่างนี้
ครับ
แม่เป็นที่น่าชื่นใจพุ่มพวงอยู่ข้างบนมองลงมาแล้วมีความสุขนะครับ
นะฮะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและท่านที่รักทั้งหลายลำดับต่อจากนี้ไปจะให้ท่านได้มีความสุขกับ ศิลปินนักร้องน้องรักที่ทำหน้าที่แทนพี่สาว
ครับ
มาโดยตลอดนะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกับสลักจิตดวงจันทร์พบแฟนๆณบัดนี้ครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้เสื้อของพี่โอ่งนะครับ30 ปีด้านหน้าผมเลยครับ ตัวละ250 บาท
เกิดมาสร้างศักดิ์ศรีให้
เอาซาวนะครับซาว นะครับ เอาซาวมาเลยนะฮะ นะครับ
สุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกา ก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึง ท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับ บ้านนา มาอยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวง ไม่หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียง เรามี จะอยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และไป น เพลงนักร้องบ้านนอกนะคะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะเพราะว่ามาทำดนตรีใหม่ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในโซ ไม่หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสุนทยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสลักจิตดวงจันทร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
แดนเซอร์สวยจังเลยโอ้
ขอบคุณค่ะปีกกระพือขนกระพือไปหมดเลยค่ะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบสวยงามมากขอบคุณนะคะ
ครับ
ก็ขออนุญาตแซงคิวนะเพราะว่า จะถ่าย music
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่า มาโดยไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
คือเพลงนี้จริงๆก็เป็นเพลงของพี่พึ่งแต่ว่าคงซื้อเพลงเอามาใหม่แล้วก็มาทำดนตรีใหม่
อืม
ในเวอร์ชั่นของสลักจิตนะคะเพราะว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์มันเยอะ
โอ้เท่ากับเวอร์ชันนี้ล่าสุดเลยในวงการนะเพลง
ใช่
ค่ะ
นักร้องบ้านนอก
ต้องบอกว่าดนตรีใช้ความเป็นไทย
ไทยเดิมเลย
ครับ
เป็นไทยเดิมขึ้นมาเพราะว่าเราก็ต้องช่วยพ่อไวยพจน์
ใช่
นะคะเป็นเพลงของพ่อแล้วก็เราต้องช่วยกันสนับสนุนเพลงลูกทุ่งต่อไปแล้วก็เพลงของพ่อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงพ่อไวยพจน์ก็เปรียบเสมือนผู้สร้างพี่พึ่ง
ครับ ครับ ถูก
ใช่
นะคะแล้วก็เราก็เลยต้องนำบทเพลงของพ่อสืบสานกันต่อไป
ต้อง
ครับผม
นะคะแต่ว่าร้องยังไงซึ่งแบบว่า ไม่ให้เขาเรียกว่าทับลายเดิมมากนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเพราะว่าคนฟังเนี่ยจะติดหูกับการร้องของพี่พึ่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะคะไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะในติดตามในช่อง YouTube นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเพลง
น่าเวอร์ชันใหม่ไหม
หนึ่งเพลงเป็นเพลงของพ่อเหมือนกัน
เวอร์ชันใหม่เหมือนกัน
เวอร์ชันใหม่เหมือนกันนะมาฝากชื่อเพลงว่า รอขันหมากค่ะ
ว้าวมาฟังเวอร์ชันใหม่ๆแบบนี้นะครับกับของพี่พึ่งในแนวของสลักจิต
ค่ะ ของ สลักจิตค่ะ
มาฟังกัน
รอขันหมากครับเป็นชุดใหม่ติดตามกันด้วยนะครับ ทาง YouTube นักร้องน้องรักสลักจิตดวงจันทร์ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ รอขันหมากที่มา ทุกวันตั้งตารอขันหมากมาถึงบ้าน หลายเดือนแล้วนะ ไม่เห็นที่มาแต่งงานรู้ไหมทางบ้านน้องเตรียมข้าวของรอไว้ จะให้น้องคอยขันหมากกี่วัน น้องเศร้าโศกสัน ทุกวันข้าวกินไม่ได้ อย่าหลอกอย่าลวงกันเลยพ่อพวงมาลัยหากรักน้องจริงจากใจ รีบเตรียมขันหมาก มา อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมาก มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะนินทา หากพี่รักจริงก็อย่าประวิงเวลา รีบมาแต่งตามสัญญา พี่จ๋า อย่าช้าเลย อย่าให้น้องตรมระทมทุกใจ น้องไม่เคยรักใคร พูดออกจากใจน้องเลย หากที่รักจริงก็อย่ามัวนิ่ง อยู่เลยหากแม้ พี่ยังทำเฉยเมย น้องคงต้องกิน ยาตาย เป็นเวอร์ชันใหม่ค่ะ อย่าให้น้องต้องกลายเป็นไม้ ขันหมาก มันแสนลำบากชาวบ้านเขาจะนินทา หากพี่รักจริงก็อย่าประวิงเวลา รีบมาแต่งตามสัญญา พี่จ๋า อย่าช้าเลย อย่าให้น้องตรม ระทมทุกใจ น้องไม่เคยรักใครพูดออกจากใจน้องเลย หากพี่รักจริงก็อย่ามัวนิ่ อยู่เลยหากแม้ พี่ยังทำเฉยเมย น้องคงต้องกิน ยาตาย
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจน้องสลักจิตด้วยครับผม
โอ้ รอดแล้ว
รอดแล้ว
คือเพลงนี้อยู่ในห้องอัดอยู่ค่ะแต่ว่าต้องการที่จะแบบจะได้บรรยากาศหน้าเวทีนะคะก็
ได้
ยังต้องไปใส่เสียงซ้ำอยู่
เหรอ อ๋อมัน
อันนี้ก็เอาดนตรีมาร้องก่อนนะคะ
ได้
อ๋อ
แต่ก็ได้ขนาดนี้ก็เอาซะนะ
ก็บอกว่าขึ้นจากเตาเลยแหละร้อนๆอุ่นๆเลย
ใช่ยังแบบยังร้อนอยู่เลยนะคะขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวยังต้องพบกับเจ๊จิ๋มนะคะแล้วก็ยังมี น้องเพชรแล้วก็พี่ปุ้ม
ครับ
น้องเปาน้องลำไย
น้องเปาโอ้เยอะ
แล้วก็น้อง
น้อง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 โอ้โหน้องเยอะอะ
น้องนั่นเนี่ย
อะไรอ่ะคุณแผนน่ะ
อ๋อกำลังดังเลย
น้องน้องธนุ
อะไร
คาถาขุนแผนอะไรเนี่ยมาแล้วรูปหล่อ
อ๋อมาแล้ว
โอมสิทธิอะไรนะ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเจอกันหลังเวที
คนนี้แฟนๆเนี่ยเขามาถามว่าพี่โฆษกแล้วก็ ไหนน้องสลักจิตอยู่ตรงไหนเขาขายเสื้อ
เออเขาหาเสื้ออยู่
แหมไม่เมื่อกี้ยืนเก๊กอยู่พอบอกอนาคตแม่ค้ามาอุ้ยรีบทันทีเลยค่ะ
ไอ้ผม
รีบหยิบเลย
เดี๋ยวบอกก่อนท่านอยากจะได้จริงๆที่บูธของน้องโอ่งนะอยู่ใกล้ๆศาลาข้างหน้าเนี่ย
เสียทรงเลยค่ะ ค่ะ หลัง ไม่ต้องเดินไกลหลังเวทีก็มี
อ๋อมีมาด้วย
หลังเวทีก็มี
ไม่ต้องเดินไกล
250 บาทนะคะ
อุ้ยสวยมากวันนี้
ท่านใดอยากจะได้นะคะอันนี้
คือบอกเขาเลย
พี่เพิ่งหัวกลับเลย
นี่สวยด้วยสีดำ
เพราะว่าเราทำแบบว่าปีหนึ่งปีก็หนึ่งแบบนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าช่วยกัน
ใช่